สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่นงนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนงนะคะ อยู่ที่ตำบลซับตะเคียนค่ะ บ้านซับกระโดน
ก็จะเป็นเกษตรกรที่เปิดใจใช้ปุ๋ยดาวลูกโลกนะครับ เพื่อมาใส่แปลงคะน้าเนาะเอามาทดลองสูตรที่พี่นงใช้ก็จะเป็น
จ้า
28 11 6 บวกกับอะมิโนนะครับ อัตราส่วนก็จะเป็นปุ๋ยสูตร 2 แล้วก็อะมิโน 1 นะครับ ก็จะมาถามความรู้สึกที่เอามาใส่เนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่นง
ใส่ปุ๋ยมันก็ดีอยู่ความละลายของเขาก็ไวเหมือนโตไวเหมือนกันล่ะค่ะ
ครับ
ก็ดูใบหนาดีเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้ว
ใบใหญ่
ลักษณะต้นก็จะดู
ต้นก็จะดูเหมือนสูง
ยื
ยืดขึ้นมา
ดกว่าทางนู้น
ใช่ค่ะใช่
มีความแตกต่างจากด้านหลังเนี่ยที่เห็นบอกว่าใส่25 77
เดี๋ยวก็แตกต่างกันอยู่ค่ะ
ของแบรนด์อื่นนะครับ มันแตกต่างยังไงบ้างครับ ช่วยอธิบายหน่อย
ก็มันก็เหมือนดูโตไวเพราะว่าทางนี้มันหว่านทีหลัง
อ๋อครับ
แยกทีหลังเหมือนโตไวโตทันทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โตทันกับทางนู้นนะครับ
โตทันกับข้างหลัง
ทางนู้นก็จะเป็น 25 77 ของแบรนด์
ค่ะ 2577
ตลาดทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่ของเรา นี่ของเราก็เป็นสูตรสูงขึ้นมา 28 11 6 นะครับ ก็ถือว่าเป็นไงครับ โอเค
ก็โอเค
เยี่ยม
ค่ะ
ครับผม พิสูจน์แล้วครับ จากผู้ใช้จริงนะครับ พี่นงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ